พบกับน้องมงคลเช่นเดิมนะคะ บ่ายนี้ก็พบกับน้องมงคลนะคะ น้องมงคลก็อยู่ที่เก่านะคะ อยู่ที่เก่าค่ะ เดี๋ยวคุณตาก็เทปูนให้น้องแล้วนะคะ จะย้ายน้องมาอยู่ตรงหลักโคกหลักนี้นะคะ จะได้ไม่เขะนะคะ คุณตาก็เพิ่งเทเสร็จนะคะ ไม่รู้จะแห้งทันก่อนฝนตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ จะได้ให้น้อง ทรัพย์มงคล อยู่ที่สบายๆนะคะ ไม่เฉะ ถ้าตรงนี้ที่ปลูกน้อง ถ้าฝนตกมามันก็จะเฉะนะคะ คุณตาก็เลย ได้คะแนนที่แม่แม่ FC อุดหนุนผลไม้ให้น้องทรัพย์มงคลก็ เอาคะแนนมาซื้อปูนเท ที่ให้น้องนะคะ จะได้ไม่เฉะนะคะ คุณตาวันนี้คุณตาก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะ คุณตา หยุดงานนะคะ มาเทที่ให้น้องทรัพย์มงคล นะคะ ขอบพระคุณ แม่แม่ FC และผู้ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้น้องทรัพย์มงคลสุดหล่อเสียงหวาน น้องทรัพย์มงคลก็ดีใจมากและคุณยายก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่แม่แม่ FC ทุกท่านนะเป็นกำลังใจให้ยายและคุณตามาตลอดนะคะ ขอให้แม่แม่ FC และพี่ใจใจดีทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพของท่าน ให้มีอายุมั่นขวัญยืนอย่าได้มีเจ็บป่วยไข้นะคะ ตอนนี้น้องทรัพย์มงคลก็กินต้นสับปะรดเลยก่อนนะคะ จะให้น้องกินต้นสับปะรดนะคะ จากที่น้องได้กินผลไม้หวานหวาน ได้รับผลไม้รับประทานผลไม้หวานหวานมา เมื่อวานน้องก็อิ่มมากเลยนะคะ ได้รับประทานผลไม้อิ่มมากจนเมื่อเช้าคุณยายก็เอามาป้อนให้น้องอีกนะคะ แต่ช่วงบ่ายนี้นะก็ไม่มีข้าวเมื่อเช้ายายเอามาให้น้องรับประทานหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ให้น้องกินต้นสับปะรดนะคะ มงคลสวัสดีสวยหรือยังเนี่ย ตอนบ่ายยังไม่ได้ยินเสียงสวัสดีหวานๆเลยนะคะ อ้าวเสร็จแล้ว ไปเยอะไหม ครับ โอ้เพราะจังเลยน้องทรัพย์มงคล เพราะมากมาก เสียงหวานเหมือนเดิมนะคะสุดหล่อของแม่แม่เสียงหวานเหมือนเดิมนะคะ
จ้างมานั่งดู
ได้กินผลไม้หวานหวาน
จ้างมานั่ง
รับประทานผลไม้หวานหวานน้องทรัพย์มงคลก็ยิ่งเสียงหวานยิ่งยิ่งขึ้นค่ะหวานมากเลย คุณตาก็ทำความสะอาดตรงที่ผูกน้องนะคะจะย้ายน้องไปอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ เพราะฝั่งทางนี้เวลาฝนตกมาน้องแฉะมากเลยนะคะ ประมาณ2 วัน 3 วันหรืออะไรนี่แหละค่ะคุณตาก็จะย้ายไปให้มันแห้งดีค่ะ ถ้ายังไม่แห้งดีน้องขึ้นไปเหยียบมันก็จะแตกนะคะ เพราะตัวน้องใหญ่นะคะ เดี๋ยวไปตามนะคะ
พอไม่ได้อุดหมดแรงไหน
เดี๋ยวยายหาอีกก็ได้จ้ะ ตอนนี้ขอเวลาอยู่กับน้องทรัพย์มงคลก่อน เดี๋ยวคุณยายตามไปนะนักแขก อากาศช่วงบ่ายนี้ก็ทำท่าเหมือนฝนจะตกนะคะ มืดๆเหมือนมาแล้วนะคะฟ้าเมื่อกี้ก็ร้องครึมๆแต่ตอนนี้ก็หยุดแล้วนะคะฟ้าร้องหยุดแล้วนะคะ แต่จะตกหรือไม่ตกก็ไม่ทราบนะคะแต่มันก็มืดๆมานะคะ ถ้าฝนตกมาน้องก็จะแฉะอีกนะคะน้องแฉะไปสัก2 วัน 3 วันก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ใหม่แล้วสบายแล้วนะคะเดี๋ยวน้องได้ย้ายไปอยู่ที่ใหม่สบายมากเลยไม่แฉะนะคะน้องมงคล จะได้มีที่ใหม่แล้วนะคะ ขอบพระคุณ แม่แม่และพี่ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่ได้ให้คะแนนน้องทรัพย์มงคล น้องทรัพย์มงคลก็ได้มาทำที่ผูกนะคะได้จัดหาคะแนนนี้ไปซื้อปูน ซื้อทรายมาเท ให้น้องนะคะขอขอบพระคุณมากนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้น้องทรัพย์มงคลต่อๆนะคะ ช่องน้องก็ยังเล็กๆอยู่นะคะช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ น้องหมดแล้วนะคะขออีกแล้วขอต้นสับปะรดอีกแล้วนะคะน้องหมดสับปะรดแล้วนะคะ น้องก็กวักไกวหาแล้วนะคะ อ้าวเก็บกินหัวมันแล้วเก็บกินหัวสับปะรดอ้าวยังไม่ได้บอกสวัสดีเลยสวัสดีแล้วนะน้องทรัพย์มงคล อ้าวยกขา อ่ะยกขา <laughs> สวัสดีใหญ่เลยสุดหล่อของแม่แม่สวัสดีใหญ่เลยนะคะ จะกินสับปะรดสิจ้าใช่ไหมถึงสวัสดีคุณยายนะโอ้โหอยากกินสับปะรดต้นสับปะรดใหญ่เลยนะคะ คุณยายก็ให้นะคะเพราะคุณตาอยู่ไม่เป็นไรนะคะถ้าคุณตาอยู่คุณยายก็ ให้น้องหยิบจากมือคุณยายได้นะคะ เพราะคุณตาอยู่คุณยายก็สั่งเขาได้นะคะ ถ้าคุณตาอยู่ใกล้ๆคนอื่นจับน้องไม่ได้นะคะ มีคุณตาควานคุณตาคนเดียวนะคะที่จับน้องได้นะคะ เพราะคุณตาอยู่กับเขามานะคะคนอื่นไม่ได้อยู่กับเขาเขาจับเขาไม่ได้นะคะแม่แม่ เพราะน้องกำลังเด็กวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นเรายังไม่รู้ใจของเขานะคะคุณแม่แม่ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ดูก็เหมือนกับท้องฟ้าจะมืดๆนะคะ ตรงที่น้องทรัพย์มงคลนะคะอากาศเย็นสบายมากค่ะลมพัดวิววิวเย็นสบายมากเลยนะคะ คุณตาสองคุณตานะคะนั่นคุณตาสองคุณตา ทำที่ให้น้องทรัพย์มงคลได้ นอนสบายยืนสบายจะได้ไม่ขายแฉะนะคะ
ได้ ส้มขึ้นมานั่งเบิ่งดีแท้
<laughs>
โอ้กินกับรถได้ทุกคนนะเนาะ
นี่นะคะที่ของน้องทรัพย์มงคลนะคะคุณตาก็ทำจะแห้งทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้ก็ฟ้าร้องมาแล้วที่ผูกน้องนะคะ
ให้มันแห้งเร็วๆเดี๋ยวฝนตกมา
คุณตากำลังทำความ
มันก็ยืนแต่ตรงนั้นมันไปนู่นหรอก ดูนี่มันอยู่แต่ฝั่งนี้
ตอนนี้ก็ได้ที่ยืนสบายที่นอนสบายเลยเนาะน้องมงคล เดี๋ยวน้องก็ได้ที่ยืนสบายแล้ว ฝากขอบพระคุณคุณแม่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นมาพบกับน้องใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ